สวัสดีครับผมก็จะมา จะมาเออ โชว์ โชว์อันนี้สักหน่อย โชว์เล่นรูบิกนะผม ขึ้นนาฬิกา จบจะทำได้กี่วิ อืม อ่ะ กดหยุดเวลาไม่ทัน
ใกล้คลิปใกล้จะจบคนสอนก็ตื่นเต้นเหมือนกันไม่ใช่คนเรียนตื่นเต้นคนเดียว ถ้ามันไม่มีหน้าเต็มเลยให้เราทำการมโนว่าหน้าไหนก็ได้เป็นหน้าเต็มสมมติเรามโนว่าหน้าน้ำเงินเป็นหน้าเต็ม
เนี่ยทุกคน
ให้เราใช้
แปดวิเดี๋ยวผมทำได้เร็วกว่านั้น
หนึ่ง ด้านหลังนะด้านหลังอันนี้เป็นหน้าใช่ไหมด้านหลัง
ทำเร็วกว่าแปดวิ
ให้ดูว่าด้านหลัง
โอ้เอาของขึ้นมาข้างบนเหรอ
จากที่เราสอนไปเนี่ย ให้เรา
พี่ผมเอาของขึ้นมาข้างบน
ไม่ใช่ให้เราบิดสองครั้งนะอย่างนี้ไม่เอานะ ให้เรามโนอีกว่าสมมติอันนี้เป็นสีเขียวก็ได้หรือสมมติว่าอันนี้เป็นสีเขียวก็ได้ให้เราบิดไปให้มันตรงกับสีเขียวก่อนสมมติเราคิดว่าอันนี้สีเขียวแล้วกันสีส้มสีเขียวแล้วกัน
หนึ่ง
เรามโนไปเลยว่ามันเป็นสีเขียว แล้วให้เรากลับมาหน้าเรา
เฮ้ยมัน
ให้เราบิดขวาขึ้น ซ้ายขึ้น หลังสองครั้งค่ะ
จะทำให้
ขวาลง ซ้ายลง บิดสีบิดสีบิดสีกับไม้ถูกนี่อันนี้น้ำเงินใช่ไหม
นะ
บิดสีน้ำเงินกับไม้ถูก แล้วก็ หลังสองครั้งค่ะ อ่าลองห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 าหน้าเต็ม เราเจอหน้าเต็มแล้ว สีแดงหน้าเต็มให้เราบิด หลัง
เฮ้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมสอนหลายรอบละ
พีทดู คุณความหมุนได้
แล้วก็ดูว่าด้านหลังเป็นสีอะไรด้านหลังสีส้มใช่ไหม
กดเร็วมากทุกคนนะผมจะกดได้ นะ
พี่ขากักตัวคะ หนูกักตัวสามวันคะ บ๊ายบายหนูไม่ได้ไปซ้อม คะ
เดี๋ยวกูเข้าไป
เต็มแล้วทุกคนอย่าลืมนะที่ว่าสอนครบทุกขั้นตอนแล้วไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าสายแล้วมึงก็แอดในนั้นเลยมันแอดได้
นี่ปกติมันได้เจ็ด ปกติมันได้เจ็ดวิทุกคน แต่ ปกติมันได้เจ็ดเสี้ยววินาที แต่อันนี้กลายเป็นสามเสี้ยววินาที โอ้ มาเรามาสอนทำ ทำรูปอาร์ตสวยๆดีกว่า
O ก็คือ O L L ค่ะก็คือ
มึงโทรห้องไหนกัน
หนึ่ง
เราใช้สูตรแค่
มันบอกขึ้นอ่ะอ๋อนี่ไง
หนึ่งส่วน
อีมึงมึงมันเป็นอีข้าวมันเป็นเมนแล้วมันชอบเขายี่สิบกูไหนอีดอก เป็นเมนหรือเปล่าอีซัส แต่มันเป็นเมนแน่ ก็เลยนี่ไปคุยกับเขาเพื่อทำ
นี่วิธีการ
ทำเป็นเหมือนมีคนคุยกันได้จะจะทำอะไรนี่ใช่ไหมนี่จะทำอะไร
เออ กูเอง อีห่า กูเอง
ชิกระเบิดเพลิน
พี่ดองบอกมึงก็ได้ ไปเปล่าดูสิ ที่จะออกแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย ไม่งอกพี่นะ ออกทำไมเดี๋ยว อะไรนะ อะไรนะตูนเชิญพระแพมไปดิ
อ่ะทุกคน
ช่วงนี้ลูกกันนะอีควายโทรดิสกันอีเหี้ย
วิธีการทำ ชิกระเบิดเพลิน
มันกูกดใส่ ไม่มีใครเอาบอทมาเหรอ
อืมกูไม่มีบอท
เอาเพลงอะไรล่ะ เอาเพลงอะไรเดี๋ยวพี่เอาเข้า
นี่
กูไม่มีบอท
เป็นประมาณนี้แล้วก็
ไม่เอายังไม่ฟัง
สอง
เอ้ย
แค่นั้นนะผมแล้วก็
อะไรไม่ฟังไงสัตว์เอ้ยกูบอกว่ายังไม่ฟัง อีติ๊กตอก
แค่นี้เราก็จะได้ชักกระเบิดเพลินมาแล้ว
ปิดดิไอสัตว์
มึงกูจะมารีวิวแค่หมูอีเหี้ยโคตรอร่อยอีดอกทอง
นี่คิวดิคิวดิคิวผมเปิดให้ดูทีหลัง
มึงเอาพี่จะบอกว่าพี่
คิวดิคิวนะผมก็คือนี่ดูตามนี้ดิ
พี่ได้ทำเฟซทั้งไอจีแล้วจ้า พี่ก็ได้แล้วนะ
ขึ้น วนไปทางขวา
ได้อะไรวะ
หน้าทวน
เขาหมุนอย่างเร็วเลยอะ
ขวาขึ้นสองรอบ
ได้ปูจายก็อี
หลังทวน ขวาขึ้น
มาขันแล้วเนี่ย อ๋อ
หน้า
ได้ค่ะเดี๋ยวมีอะไรอีก
วนไปทางซ้าย
อีเหี้ย
อ่าเนี่ย
หลังสองรอบ
เราไม่ต้องพูด
วนไปทางซ้าย หลังทวน
แค่นี้นะทุกคน พี่ไปละ พี่พูดแล้วพี่ผิดพี่ไม่พูดก็ได้
ซ้ายลง
เดี๋ยววันหลังพี่จะให้ทุกคนมาสอนพี่เล่นไหม
วนไปทางขวา หน้า วนไปทาง
มันผู
เขารู้เขา
ซ้าย
มันผู
ไม่ต้องพูด
ขวาขึ้น หน้าทวน แค่นี้ครับก็ได้คิ้ว
พี่ก็จะไปละทุกคน
เห็นไหมคิ้วนี่คิ้วมัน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 คิ้ว
แล้ว pattern ที่สี่นะครับ Anaconda ทำตามผมได้เหมือนเดิมนะครับ
ผมลองให้แอร์เสียงเหมือนมาหอเลยอะ
ซ้ายลง
มันเนี่ยดูจะทำดูบ้างนะครับผม
มึง มึงเดี๋ยวรอป้าปุน
ผมก็ทำคิ้วมันคิ้วมันคิ้วได้เดี๋ยวอีกสี่ห้านะผมเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะต่อมาใหม่นะผม เออ เออผมถ่ายรูปคนนี้แล้วก็ เนี่ยดูดิ โอเคเดี๋ยวคนก็ขอลาไปกันเลย